แดนดินค่ะ
บุญคารวะพอบุญผาป่าพอ
อ่าวัดแรกนะคะคือวัดบ่อร้างนะคะพี่น้องนะคะวัดบ่อร้างนะคะอำเภอสว่างแดนดินพี่น้อง
หลวงปู่มาบอกบุญศรัทธาญาติโยมเด้อ
มาพร้อมกับสายฝนนะคะมันตกนะคะ
บอกครูบาอาจารย์แม่ มันจีเฮ็ดผาป่าไป
นี่นะคะ อ่าเดี๋ยวจะจะพาพี่น้องไป
ทอดให้
เบิง อาดนะคะ พี่น้องเนาะเอากลับกล้องเนาะพี่
โรงพยาบาลทอดคนซอยเหลือโรงพยาบาล
กลับกล้องนะพี่น้องเด้อ
ทุกปีทุกปี
อ่าส่วนหนึ่งนะคะ
เราง่อยแน่ว่าลิแน่บ้านม่วงแน่ หลายๆโรงพยาบาลหลายๆอำเภอหลายๆจังหวัด บางที่มันก็ไปภาคเหนือภาค ไหนมัน
นี่ อันฝนตกพี่น้องเดี๋ยวจะจะ
ไปประจำ ซอยสาม
เดี๋ยวจะจะพาพี่น้อง
ซอยสามโรงเรียนซอยสามโรงพยาบาล
ย่างเลาะเบิ่งอยู่ดอกนะคะเดี๋ยวเด้อนะคะ
วันนี้ผู้ใดที่
เดี๋ยวขอ ขอวางกล้องจักหน่อยหนึ่ง
ศรัทธาทำบุญทำบุญต่อยอดร่วมสมทบกับป่าสมทบกองทุนคนเจ็บทอดป่าป่าโรงพยาบาล ชื่อโรงพยาบาล อะไรหลวงปู่มันบ้านลงมา มันมาแต่โรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลไหน หลวงปู่มันนี่ซอยโรงพยาบาลโรงพยาบาลประจำ ซอยโรงพยาบาลประจำซื้อรถตู้ให้โรงพยาบาลประจำรถตู้แต่ละคันละคันคันละสองล้านสามล้านตกแต่งแล้ว เป็น รถ วี ไอ พี เป็นรถ รถฉุกเฉิน นี่เครื่อง แพทย์เครื่องพยาบาลเครื่อง นั่นเนี่ยหันออก ตกไปคันละสองล้านสามล้าน หลวงปู่มากกับให้ไปคันหนึ่งปีที่แล้ว หลวงปู่ที่จำลองเนี่ยให้หลายคันเลยสำหรับ หลายๆโรงพยาบาลบางที่โรงพยาบาลสองคันก็มี โรงพยาบาลทุ่งฝนโรงพยาบาลหนองหาน มันให้ไปโรงพยาบาลชัยวัฒน์ ว่าจะมีโรงพยาบาลใดต้องการ ขอความอนุเคราะห์สงเคราะห์น้ำมันมันจะซอยไป
ไอ้
ซอยเหลือไปรถตู้โรงพยาบาลและที่ส่งคนป่วยคนเจ็บ
มานั่งนี่ นั่งเก้าอี้เจ้านี่ พี่เราสิไปเพิ่นจะไปธุระบ่
โรงพยาบาลในท่าน
ไปเหี่ยวเออ
มันเป็นยังไงเหรอ
นั่งท่าเพิ่นจะเข้าก็ได้ เออไปนั่งค่ะ นั่งนี่เจ้าจะไปถ่ายวิดีโอ
เอาเสียตอนน้อยๆหาขันอีกขันหนึ่งเด้อตอนนี้ปลาสมทบกับบุญหลวงปู่เด้อ
จะไปไลฟ์สด จะไปจะเข้า ขาตั้งเขา
วันนี้เราจะไปทั้งหมดหาวัด วัดหนึ่งวัดหนึ่งวัดที่หนึ่งกับวัดป่าวรามวัดที่สองกับวัดป่าบ้านพวง ที่สามกับวัดป่าหนองไผ่
นี่ค่ะ
หลวงปู่
ไลฟ์สดเดิน
ผู้เฒ่า
มา
รถ
กับวัด ถ้ำ
มาเลยบ่ต้องหมุน
หนองเด็ก
รถจะถือไปนำบ่
เออ
ว่าหลวงปู่พ่อหลวงปู่หา
มันเปียกเด้
แต่ว่า ผู้บัญชร หลวงพ่อ ที่บน บอกเนี่ย แล้วก็วัดหน้าวัดหลวงปู่คำบอ หลวงปู่คำบอมาตามมา คารวะหลวงปู่คำบอแล้ว
โทษนะคะพี่น้อง
คารวะหลวงปู่ที่นี่ครับ
อ่ากึกกึกกักกักงึกงึกงักงักแหน่จักหน่อยนะคะบ่รู้ว่าภาพชัดคมชัดหรือบ่นะคะ
ว่าหลวงปู่ที่นี่มา คารวะ ในบ้าน
นี่นะคะ
ชาวบ้านบ้าน
นี่คือภาพบรรยากาศค่ะพี่น้อง ค่ะ
บ่เพียงพอ
ก็ฝนก็ตกค่ะนะคะ ฝนก็ นี่นะคะ
มาสุดท้ายมาสุดท้ายมาก็
กราบ
อีกสิบนาทีครับร้อยเฮ้ย มันได้โอกาสสิบนาทีขาดพี่น้องคุณแม่ตะวันใหญ่ตามคุณแม่ยังหมดก่อน ขาดเอาไม่เล่นเอาไม่ตกขอบคุณแม่ที่ครับขอบคุณครับ โอ้หลวงปู่เย็นยังหมดตามคุณท่านท่านคุณว่าหลวงปู่เลยครับ โอ้ โอเคครับถามเลยครับเดี๋ยวเรา ตลอดครับ
จะจะให้เบิ่งบรรยากาศนะคะพี่น้อง
จากการว่า
สักคราวหนึ่งนะคะแล้วก็สิไปนั่งคารวะนำเพิ่นนะคะ
อะไรอย่างเงี้ย อย่างเอาไปขึ้นมาเยอะครับเด้อแต่ว่าเพิ่นตอนนี้กับว่าที่เราไปเมื่อการแก้
เพิ่นเมตตากัน มาทำบุญกันนะคะ
หาครูบาอาจารย์เพิ่นแป๊บเดียว จากเช่นของไม่ยังบัว ขาดเจ้าคุณคุณละครับอีก เอาคุณหน่อยถามคุณว่าเป็นยัง ว่าว่าแล้วเนาะ เจ้าเนี่ย
ฝนตกค่ะพี่น้องนะคะ คนก็สิ
คณะญาติธรรมวัดศรีมงคลครับบ้านหนองแดงศรีสว่างครับแปดร้อยบาทโมทนาสา
บ่ค่อยอันนี้นะคะคนก็สิขอนอยู่หม้องแก่นั่นแก่นี่ล่ะค่ะ นะคะ อ่าจะพาพี่น้องย่างมา
เราไม่ท่านหลังแยก
มื้อนี้เพิ่นสิไปคารวะอยู่หาวัดเนาะค่ะ อันนี้เป็นวัดแรกนะคะ วัดบ่อร้างนะคะ อ่าอำเภอสว่างแดนดินค่ะนะคะ เป็นวัดแรก อนุโมทนานำกันเด้อพี่น้อง นะคะ เสแม่นบุญหลายมากกับสายฝนเลย
เอาป้ายมาต้องปีมาคนเนี้ย ปีสว่างขั้นที่สองที่มาพอเนี่ยขั้นแรกที่พันแปดแล้วครับ วัดป่าศรีสว่างครับพันแปดร้อยบาทนะครับ แต่ประการที่สองมายังหวัดสาธุครับ แต่ญาติอยู่ตั้งนานถึงหวังจ้างคนเดียว เอาถอยหลังก็ถอยเจ้าก็มาหาไปก็ เอาได้ได้น้ำขึ้นขึ้นของเขาเนี่ย มาประตูบ้านประชาเจ้าอยู่อย่างมามามา เข้ามาแล้วพี่ เข้ามาเนี่ยเข้ามาเนี่ยฮะ อันที่เขาถ่ายอยู่นี่ ถ่าผู้บาอาจารย์เพิ่นเงินปัจจัยต่อยอดก็คือเก่า ส่งเลยครับไอ้ส่งเลย เอาปีมาครับ เงินมาพร้อมพวกขึ้นมาเลย
เดี๋ยวเราจะไปหาหม้องนั่งกันเด้อพี่น้องนะ คะ
ญาติบ้านพวก ครับห้าร้อยห้าสิบบาท
ย่ ก่อนนะ เพิ่นมาจั่งให้เพิ่นมานั่ง เจ้าของเลาไปเหี่ยวทางใดบ่
เนี่ยบ่เพิ่นมา
บ่ เลาใส่เสื้อสีฟ้าฟ้าจ้ะ
แต่ว่ามันหลายกับทั้งกินทั้งขวมเนาะ มันไปทีมตัวทีมกูมีขยะถังขยะ เอาเอามานั่งมานั่ง
กระดาษทิชชู่ได้เอามาอยู่
มานั่งมานั่ง
เออ
นั่งนั่ง ผมไปนั่งอยู่รถก็ได้หรอก
ได้ละไม่ใหญ่หน่อยมานั่งนี่
เฮามานั่งอยู่อั่นมุมอับ <laughs> บ่เห็นยาคู ยาคูเพิ่นนั่งอยู่ทางในหม้องรถเหลืองๆเด้อพี่น้อง
บ้านโคกหลวงครับบ้านบ้านโคกหลวงด้านทองนะครับ สาม ร้อยสี่สิบบาทครับ